สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เช้าวันอังคารนะคะ เรามาเรียนรู้กันในหน่วยสร้างฝันนักคิดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องค่าของเงินนะคะ เงินหรือสตางค์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ค่าของเงินกันนะคะเด็กๆ เงินของไทยเรานะคะแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะคะเด็กๆ นั่นก็คือเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตรนั่นเองค่ะเด็กๆ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าแบงก์ต่างๆนะคะเด็กๆ เงินเหรียญนะคะก็จะมีเหรียญบาทนะคะเด็กๆ เหรียญ2บาทนะคะ เหรียญ5บาท และเหรียญ10บาทนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนธนบัตรนะคะเด็กๆ ก็จะมีธนบัตร 20 นะคะเด็กๆ 50 นะคะ 100 500 และธนบัตร 1,000 บาทนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ละเหรียญแต่ละธนบัตรนะคะก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ เช่นนะคะ เหรียญบาทก็มีมูลค่า 1 บาทนะคะ เหรียญ5บาทก็มีมูลค่า 5 บาท เหรียญ10 บาทมีมูลค่า 10 บาทนะคะ ธนบัตร 20 ก็มีมูลค่า 20 บาทนะคะ ธนบัตร 50 ก็มีมูลค่า 50 บาท ธนบัตร 1,000 ก็มีมูลค่า 1,000 นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทั้งธนบัตรและเงินเหรียญนะคะ จะมีสีและมีมูลค่าที่แตกต่างกันนะคะเด็กๆ